แล้วตกลงพระอรหันต์ฝันหรือไม่ฝันนะใครตอบได้
อาจารย์ต้องมีมีพระสูตรนะครับ
มีพระสูตรไหม
<laughs> พระพุทธเจ้าท่านว่าไว้
ต้องตอบ ต้องตอบด้วยพระสูตรนะ เพราะนั้น <coughs> จะตอบยังไง ไปเจอโดยบังเอิญพอดี นะ พระทัพพมัลลบุตรเนี่ยเป็นพระอรหันต์ หลังจากเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะทำก็เลย ขออนุญาตพระเจ้าเนี่ยทำการแจกแบ่งของสงฆ์แจกกุฏิแจกอาหาร ก็จะถูกพระ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ติฉินนินทาว่า ไม่ยุติธรรมลำเอียงอะไรต่ออะไร นะ ว่าพระทัพพะ ว่าอย่างเดียวไม่พอแกล้งอีก ก็ไปโคกับนางภิกษุณีนางเมตยาภิกษุณี ให้มาโจทย์พระทัพพะว่าเนี่ยไปข่มขืนนางเมตยาภิกษุณี นางเมตยาภิกษุณีก็เห็นด้วย นะเพราะพวกกลุ่มพระฉัพพัคคีเนี่ยใส่ร้ายพระทัพพะว่าเนี่ยเป็นพระไม่ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ นางเมตยาเชื่อ โดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง นะก็แกล้งใส่ร้ายพระทัพพะ เรื่องก็ไปถึงพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เรียกพระทัพพะมาสอบ ทัพพะทำจริงหรือเปล่า พระทัพพะก็ตอบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ไม่ตอบ นะ พระเจ้าถามถามครั้งที่สองทัพพะก็ตอบอย่างเดิม ถามครั้งที่สามตอบอย่างเดิม นี่สัมมาสัมพุทธะ พูดกับพระอรหันต์เจอกันพระอรหันต์กับพระอรหันต์เจอกัน แต่พระอรหันต์คนหนึ่งเป็นสัพพัญญู ถามครั้งที่สี่ทัพพะ บัณฑิตย่อมไม่กล่าวแก้ข้อกล่าวหาเช่นนั้นถ้าทำจงตอบว่าทำถ้าไม่ทำจงตอบว่าไม่ทำ บังคับพระอรหันต์ให้ตอบ พระทัพพะตอบไหมว่าทำหรือไม่ทำ บ่ายเบี่ยงอีก พระทัพพะพูดว่า แม้แต่โดยความฝันข้าพระองค์ยังไม่เคยเสพกามเลย ผู้เจ้าฟังเสร็จปุ๊บสั่งสึกนางเมธยาภิกษุณีทันที แสดงว่าผู้เจ้ารับรองคำพูดของพระทัพพะ ด้วยการตัดสินลงโทษนางเมธยาด้วยการไล่สึก นะอืม นี่คือการรับรองคำพูดของ พระสาวกอีกรูปแบบหนึ่ง นะ นั้นเราก็ได้คำตอบแล้วว่าพระอรหันต์ฝันแต่ไม่ฝันเสพกาม จบ เอวังมีด้วยประการฉะนี้ เห็นนะง่ายๆ โยมต้องมี ต้องแกะเป็นนะแกะพระสูตรเป็น นะเวลาอ่านเนี่ยต้องเก็บรายละเอียดให้หมดแง่มุมต่างๆอะไรต่ออะไรเนี่ย ใช่ไหม อืม ง่ายๆ เพราะฉะนั้นสาวกมีคำพูดที่ผิดพลาดได้หมดโยมไม่มีสาวกคนใดพูดไม่พลาดเพราะคนที่ไม่พลาดมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าสัพพัญญู นอกนั้นพลาดได้หมด นะ มันเลยมีหลายสายไงอาตมาถึงบอกนะนะ อ่า พยายามศึกษาคำพระศาสดาซะ นะ ยิ่งนานไปจะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ